เป็นหยังข่อยคือหมอเบาเพราะว่ามือนั่นนี่รู้ถามนั่งว่า มึงเสี่ยวมันออก เลยบอ บักนี่ ถามเป็นชั่วโมงนั่งบอตอบว่าเอาออกหรือบอออก ก็แสดงว่านั่งบริแค่ฉันเลย คนเราเนี่ยมือมิกมีมีเป็นแสนเป็นล้านในประเทศไทยนี่ มีเป็นแสนเป็นล้านในประเทศไทยนี่มันไม่ได้มีบักเดียวหรอก แต่พอเอามันออกมาเอากันไปคุยในทะเล ไปคุยกันอยู่ในทะเล อัดเสียงให้หมดการคุยกันอัดไม่หมด อัดเสียงคุยกันเบิด ฉันบอกตรงฉันบอกตรงมันไม่ต้องมีมือนี่ ฉันคุยเรื่องอะไรจะอัดได้หมดแต่ฉันไม่มีทางจะเปิดเพื่อเธอฟังหรอก คุยกันจริงแต่ไม่ได้คุยว่า แบบนี้ แต่กับย้อนเราอยู่กับคุยว่าใหญ่คนหูแต่ในเมื่อมันเกินไปมันสุดจะทนฉันก็ต้องเบาหรือเปล่า